สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามนัดที่ ห้า ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศบราซิล พบกับทีมชาติเยอรมนีโดยคมชัดลึก เปิดสถิติพบกันไทยเยอรมนีเช็คได้ที่นี่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงทำการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายน หกหก สำหรับนัดที่ ห้า ระหว่างทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบห้า ของโลกพบกับทีมชาติเยอรมนี ทีมอันดับ สิบสอง ของโลก ซึ่งจะลงทำการแข่งขันวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกหก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ก่อนลงทำการแข่งขันนัดที่ ห้า ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม คู่ระหว่างไทยพบเยอรมนีโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบห้า ของโลก ผลงาน สี่ นัด ชนะ สอง แพ้ สอง มี เจ็ด คะแนน รั้งอันดับ แปด ของตาราง โดยนัดแรกแพ้อิตาลี สองต่อสาม เซต ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ สิบเอ็ด สิบห้า ชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า และชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบหก และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สำหรับสถิติ ห้า นัดหลังสุดทีมชาติไทย สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ไทยชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โปแลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม แคนาดาแพ้ไทย สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม อิตาลีชนะไทย สามต่อสอง เซต เนชั่นลีก สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ไทยชนะเวียดนาม สามต่อหนึ่ง เซต ซีเกม ส่วนทีมชาติเยอรมนีทีมอันดับ สิบสอง ของโลกผลงาน สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง โดยนัดแรกชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ชนะโครเอเชีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบแปด แพ้จีน ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และชนะบัลแกเรีย สามต่อสอง เซต สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า และ สิบห้า สิบ สำหรับสถิตินัดสุดท้าย ทีมชาติเยอรมนี สี่ มิถุนายน สอง พันยี่สิบสาม เยอรมนีชนะบัลแกเรีย สามต่อหนึ่ง เซต เนชั่นลีก สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม จีนชนะเยอรมนี สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โครเอเชียแพ้เยอรมนี ศูนย์ต่อสาม เซต เนชั่นลีก สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เยอรมนีชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง เซต เนชั่นลีก เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง โปแลนด์ชนะเยอรมนี สามต่อสอง เซต ชิงแชมป์โลก สถิติพบกันไทยเยอรมนี ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้เยอรมนี หนึ่งต่อสาม เซต ชิงแชมป์โลก สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยชนะเยอรมนี สามต่อหนึ่ง เซต เนชั่นลีก ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ไทยชนะเยอรมนี สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สามสิบ พฤษภาคม สองพันสิบแปด ไทยแพ้เยอรมนี สองต่อสาม เซต เนชั่นลีก แปด มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เยอรมนีชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซต เนชั่นลีก ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ